สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับอีกเช่นเคยนะครับอยู่กับผม MARUT17SOGOOD นะครับพรุ่งนี้วันอะไรเอ่ยหลายคนคงทราบนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะ พรุ่งนี้วันหวยออกนั่นเองวันนี้ผมมีข่าวคราวเกี่ยวกับเลขเด็ดๆมาฝากอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณนะฮะ เอาเป็นแค่แนวทางแล้วกันเอามาฝากกันนะฮะสำหรับคอหวยรอลุ้นวันพรุ่งนี้ครับไปเจาะประเด็นไปเจาะข่าวกันนะครับผม เลขดังนะฮะพญาเต่างอยมาแล้วคนแห่สักการะบูชาแต่ยังเข้มโควิด เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สวนสาธารณะเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนั่นเองซึ่งเป็นสถานที่ตั้งและแหล่งท่องเที่ยวพญาเต่างอยนั่นเองปรากฏว่าบรรยากาศก่อนหวยออกหนึ่งวันในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือวันพรุ่งนี้นี่เอง แต่มีประชาชนจากหลายจังหวัดแห่เดินทางมากราบไหว้สักการะพญาเต่างอยจำนวนมากแม้ในวันธรรมดาเพื่อทำบุญและหวังเสี่ยงโชคภายหลังพญาเต่างอยถูกปิดสถานที่ไประยะหนึ่งนะฮะก็ช่วงโควิดนั่นเองตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคไวรัสโควิด สิบเก้า และเมื่อเปิดสถานที่แล้วบรรยากาศจึงกลับมาคึกคักอย่างรวดเร็วภายใต้การควบคุมการคัดกรองเช็คอินแอปชัยชนะและลงชื่อการใช้บริการตามมาตรการของรัฐบาลอีกแล้วเช่นเคยนะครับ จากการสอบถามประชาชนที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่ลานพญาเต่างอยต่างระบุเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่มีการผ่อนปรนเปิดสถานที่พญาเต่างอยรวมทั้งเป็นผลดีต่อนักเสี่ยงโชคหรือใครต่อใครที่กำลังต้องการที่พึ่งทางใจมาจุดธูปบูชาดอกไม้ธูปเทียนนำน้ำแดงและผักบุ้งมาถวายหวังให้สิ่งที่บนบานไว้สมหวังทั้งในด้านหน้าที่การงานสุขภาพโดยเฉพาะการเสี่ยงโชคนั่นเองที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็ขอให้สมหวังปรารถนาถูกหวยกันทั่วหน้าส่วนบางคนที่ได้รับผลกระทบจากหน้าที่การงานในช่วงโควิด สิบเก้า ก็ขอให้เริ่มต้นกลับไปทำงานจากการโดนพักงานซึ่งเป็นไปตามความเชื่อส่วนบุคคลที่ศรัทธาต่อพญาเต่างอยนะครับดังคำร่ำลือว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆและเลขดังของพญาเต่างอยจากการสำรวจแผงขายลอตเตอรี่ก็พบว่าในงวดนี้นะครับเลขดังจะเป็นเลขอ้าวฟังดีๆนะครับเลขอะไร เลข หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นั่นเองแล้วก็ศูนย์ แปด สี่หก หกห้า และสามตัวนะครับ ศูนย์แปดสาม โอ้จดดีๆนะครับและก็ฟังดีๆครับผมจะย้ำอีกทีมีเลขอะไรได้บ้าง สองตัวนะครับ หนึ่งเจ็ด ศูนย์แปด สี่หก หกห้า และ ศูนย์แปดสาม อ่าซึ่งหลังจากนักท่องเที่ยวเข้าไปกราบไหว้พญาเต่างอยกันภายในด้านในนะฮะพอออกมาก็จะถามหาซื้อเลขดังกล่าวกันเป็นจำนวนมากนั่นเอง อันนี้ก็เป็นเลขเด็ดนะฮะที่เอามาฝากกันผมเองก็หวังเหมือนกันนะหวังรางวัลที่หนึ่งเลยอะนะแล้วก็สามตัวเพราะว่าโดนโควิดเช่นกันนะฮะเงินล่อยหลอจนจะไม่เหลือหลอแล้วนะครับนะฮะยังไงก็ขอให้โชคดีพรุ่งนี้โชคดีทุกท่านนะครับ ขอให้ผมโชคดีด้วยนะฮะยังไงก็แบ่งรางวัลที่หนึ่งมาให้ผมก่อนนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านพรุ่งนี้ร่ำรวยร่ำรวยครับกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับอ้อทิ้งท้ายอย่าลืมกด Subscribe นะครับท่านที่เพิ่งเข้ามาฟังใหม่ TOUKENSOGOOD สำหรับผมมารุตวันนี้สวัสดีครับโชคดีครับ